Oh, sexy lady at Patong Beach. Very hot.
Very sexy sexy
Yeah.
น้อง น้ำไม่สวยเลยวันนี้ หรือมันมาในคำเลย โอ้ระเบิงคืนพี่น้อง นั่นพากันโตขึ้น พี่น้องมันหัวคน โอ้โห ตาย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  พี่น้อง เบิ่งคืนไหม สี่โมงแรง สี่โมงแรงแต่ว่าแบบ ลมแห้งแดด ลมแรงแดดจ้า โอ้ย เปียกหามเอ้ยพากูล่มซะวิน พี่น้องขนาดเฮาบ่ได้เล่นเฮาก็ยังวินเด้อวินคืนนี่เมาคืนนี่เบิ่งดู เบิ่งดูมันดึงไป หมู่บ้านนี่ตายอยู่หน้าหาดนี่เด้อผู้หนึ่งอ่ะ เด็กน้อยเอ่อ เด็กน้อยบา พาราได เป็นลูกน้องของอัน เขาพ่อใหญ่หยังดอกเล่าอ่ะที่ว่าเป็นเพื่อนกับทางบัวที่ว่าพากันไปวัดดีๆอ่ะ ไปเจอกันอยู่อัน อ่าเทวาลัยอ่ะพระศิวะ อยู่กะลาไว้อยู่หมู่นั่นลูกน้องเรา ที่ว่าอยู่ เฮ็ดงานอยู่ในบาร์พาราไดซ์อ่ะพี่น้อง นี่เราตายอยู่นี่แล้ว ตายอยู่ในทะเลนี่แล้วขึ้นน้ำทะเลดูดเอาอะ เราขึ้นมาปั๊มหัวใจกับบ่คืน ไปไปยายบนสิพายางพี่น้อง โอ้ยคนหลายคักหลายเนี่ย คนกันหลาย แดดก็ฮ้อน โอ้โห นี่เด็กคือ ตึกสูงสูงน่ะที่ยามมาขึ้นเหลียวมาไฟเหลี่ยมยาบยาบน่ะนะ เพราะตึกนี่ละ อยู่หน้าหาดบางลานี่ละ ไอ้เพิ่นสิย่างไปเรื่อยๆพี่น้องถอดเกิบย่างเอา ถอดเกิบย่างแล้วทุกคน คลื่นมื้อนี้สุดยอดอีหลีคลื่นอ่ะ คลื่นแบบว่าโอ้โห คลื่นแรงมากโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยต่ำในบุญคลื่นต่ำในบุญพี่น้อง หลายครั้งอีหลีเดี๋ยวคนแม่เอ้ยมันมาหยังกระดักกระดอ นี่เราเว้ากับบุญบาปได้พี่น้องเอ้ยถ้ามันเกิดสึนามิเนาะ มันจะตายกองกันอีหลีตัว มันโกรธมันโพอีหลีคนก็ได้ หลายกักหลายเนี่ย ไปย่างย่าง พูนสิพาไปกอคุณไกลๆคุณ ไปหาดคุณไกลๆคุณคนหน่อยๆคุณไปถ่ายรูปอยู่คุณพี่น้อง หลานแม่ยอดมา หลานสาวแม่ยอดมา อยากมาดื่มมาสั่น ไปดื่มอีหยังบูดื่มน้ำชาดื่มอีหยังบูไปกินอีหยังบูเมานอนเดี๋ยวแหลกไปก็ได้ ได้ให้น้องบัวมาหับ ให้น้องบัวมาหับเออ ไอ้บัวก็เลยขี่รถมานำน้องบัว แล้วก็สิไปพูดแล้วไปหาดมันพูดไกลๆพุ่น เดี๋ยวหาดกะลิมพุ่นมันยังค่อยงดคนบ่หลายพี่น้อง บ่แม่นว่าเขาชอบคนหลายเด้ มาถ่ายแบบนี้เขาต้องเขาต้องไปหาถ่ายแบบ คนไม่เยอะถ้าคนหลายๆกับกับโบก บ่ขอท่าแหม เออ เป็นบ่นี่เขาเจ้าก็สิมี เรือกล้วยสปีดโบ๊ทเห็นปะ ให้บริการนี่ก็สิมี เอ้าอันนี้เขาเฮ็ดอีหยังนี่ อันนี้เขาเฮ็ดอีหยังนี่สงสัยก็เป็นตาข่ายดัก ดักปลามันน่ะมีเหยื่อ มีเหยื่อหอยอ่อนตอนอยู่ข้างในนั่นพี่น้อง อืม เออนั่นมันมีเหยื่อข้างในนั่น แสดงว่าเวลาคน เวลาคนหนีเบิดแล้วเขาก็สิเอาลงที่แล้วเนาะ โอ้แดดดีตัวละหามเอ้ย เอาห้อนแขนเอาห้อนขาเบิดตลอด นี่บนถ่ายรูปกับ เจ็ตสกีก็นะพี่น้อง โอ้ยมันบ่หันหน้ามาพี่เดินบ่งาม นะ แดดร้อนอีหลีเลยทุกคน ข้าวแล้ว ลมพักลมแน่นะเบิ่ง ไปสิพายาง ฝรั่งกับผู้งามกับผู้งามผู้งาม เก็บหอย หอยยังไงหรอ เขาเรียกหอยอะไรนะ ฮะ ไม่ไม่เอาถุงใส่ละ โอ้นั่นนั่น ใช่ไหมนี่ ใช่ไหม ดูวิธีเขาเก็บหอยกันนะ ใจเบิด ตกใจเบิดแต่ว่าไม่ยังมาติดติดตีน พอได้ไปเหยียบเอาฝาอันนั่น โอ้ดีปู ปูก็หลาย ไม่มีผลกระทบนี่คะ มันมีผลกระทบเด้อชาเด้อไอ้ทะเลที่ว่า ที่ว่ามันนั่น สึนามินะ ไม่มีผลกระทบ เดี๋ยวไปสิพาไปพูดไปกว่าคุณนี่วันนี้หลายนี่ เออแบบนั้นมันก็ว่าเก็บเอาแถวนี้วะ พูด ความรักเป็นธรรมดา และสิ้นใจ พัดมา ความรักหนักหนา ไม่ได้ ให้เธอนอน ร้องไห้ ไว้อะไรให้ เลย ที่พูดมาความรักจะเป็นอย่างไร โอ้ขึ้นสูง พัดมาแล้วพัดผ่านไป ขอให้รักหนักหนา ก็คว้า ไม่ได้ ให้เธอนอน ร้องไห้ ไว้อะไร ให้เลย Yes, I do. Uh, I have my
What?
channel YouTube.
On YouTube.
I have, yeah,
You YouTube.
yeah, YouTuber.
Yeah.
YouTuber channel.
My name Wolle. Wolle.
For
Wolle from Germany.
Germany. You come along. โอ้ยเพื่อนพี่น้องจ๋า ว่าไงอันนี้เจ้านายว่าคุ้มให้ยายบนกลับขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง เราก็เลยแบบใจง่ายหน่อยนึง เอ้าเราเสียวจังไหนเราอยากได้เบอร์ยายบนเราอยากได้เบอร์ติดต่อพี่น้อง เราอยากได้เบอร์ติดต่อ เรามาอัน เรามาอัน สี่อาทิตย์แล้วว่าเราฉันสิกลับสงกรานต์ จ้ะ
No help? No help?
<laughs> แล่นนำก้นเนาะพี่น้อง โอ้ฉันชอบฉันชอบพะนะ ฉันชอบเธอในวิดีโอฉันชอบหุ่นเธอฉันชอบเธอ แล่นนำโอ้พ่อใหญ่ห่าเอ้ยวะ กูก็เลย ไปไปไปฉันยางเป็นเพื่อนแล้วเธอกลับเป็นเพื่อนฉันแน่ฉันอยากได้เบอร์โทร ฉันอยากได้เบอร์โทรอยากอยากได้เบอร์โทรเธอแหมวฉัน อ๋อคุณสวยอ่ะ น้อง คุณสวยอ่ะ
Interesting weather, huh?
อืม
Sometimes, sometimes you go swimming a little bit.
นะ
Sometimes you go swimming.
อืม พูดยายบุญยางว่าเป็นคุณดิน เราก็ย่างน้ำก้น ว่าสิไปหาทายลูกผู้เดียวจังได้ว่าเรียนน้ำมันเป็นยังไงอ่า เออ พี่น้อง เออครับครับ
Oh.
ตายตากล้องไหมนะพี่น้อง
Nice, nice head, nice head.
ฮะ ได้ตากล้องไหมเลยเว้ย What you look telephone What look me
You look later, good or not good?
ฮะ
You look later, good or not good? Lady is hungry, is hungry. <laughs> He looking, the jet ski driver. Not small and sexy lady. Yes. Come. You walk at the beach quickly. I make pochi. You can make exercise. Exercise. <laughs> Okay. That's what you think?
เอ่อ What you call name?
I don't know.
Must
Mu- Muschel, small Muschel,
Yeah, must yeah.
small mus Muschel,
Yes, small.
Muschel.
หอยเลยนะหอยเปียกเป็นหอย Monkey but too much.
All right. <laughs>
เออเด็ก I have I have uh I have
This sexy lady with the small legs, short legs.
เอามาเอามา